ฝากหนังสือเล่มใหม่เผื่อใครที่สนใจนะครับ สายมูต้องมนต์นะ เป็นหนังสือที่อธิบายถึงที่มาที่ไปของความเชื่อทางศาสนาในประเทศไทยนะครับ ที่หลอมรวมผสมผสานทั้งพุทธ พราหมณ์ผีจนเป็นวิถีปฏิบัติกราบไหว้บูชาในปัจจุบันแบบแยกไม่ออกนะ ในขณะเดียวกันนะครับ ที่สายมูเตลูอีกหลายคนเนี่ยยังอาจหลงทางในการเข้าวัดทำบุญขอพรนะครับ หรือแม้กระทั่งการบูชาด้วยตนเองที่บ้านนะ เนื่องจากขาดความเข้าใจในวิถีปฏิบัติตามความเชื่อดั้งเดิมของศาสนานั้นๆนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่หนังสือสอนธรรมะในเชิงของการแสวงหาหนทางหลุดพ้นเสียทีเดียว อย่างน้อยก็ในตอนนี้นะครับ แต่เป็นแนวทางนะครับ ปรับความเข้าใจ คิดตามได้ ปฏิบัติตามได้ พิสูจน์ผลได้ด้วยตนเองนะครับ ให้กับสายมูเตลูที่ยังคงแสวงหาความสุข ความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ และความมั่งคั่งร่ำรวยในทางโลกแบบไม่หลงทางนะฮะ แนวทางการดึงลมหายใจฟอกปอดนะ ระบบจักระมุทรานะครับ